โอเคครับก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นตอนที่ 2 การสกัดโดยใช้กรวยแยกสาร นะ ก็ดูตามขั้นตอนเลยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับอันนี้เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆครับ ก็จะมีตัวแรกก็จะเป็น 2% weight by volume benzoic acid ที่อยู่ในโทลูอีน อันนี้ก็แปลว่า ในการเตรียมสารละลาย 100 มิลลิลิตร จะมี benzoic acid อยู่ 2 กรัมนะครับ อันนี้ก็เป็นสารละลายตัวที่ 1 ส่วนตัวที่ 2 10% weight by volume sodium hydroxide แปลว่า เอาโซเดียมไฮดรอกไซด์ 10 กรัมมาละลายในตัวทำละลายในที่นี้ก็คือน้ำกลั่น 100 ml นะครับ โอเค มีสาร 2 ตัว เดี๋ยวเราจะมาทำการแยกโดยใช้ separatory funnel นะครับ ตามขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือ เอา benzoic acid นะครับ มาทั้งหมด 30 ml นะครับ กลิ่นจะแรงนะจริงๆทำในตู้ดูดควัน อันนี้เราก็ใช้ตัว cylinder ก็คือกระบอกตวง ให้ท้องน้ำมันอยู่ตรงขีดเส้นสีข้างล่างนะครับ อันนี้เกิดกลิ่นมันแรงนะ จากนั้น นี่คือ separatory funnel นะครับ ก็ประกอบไปด้วยจุกปิด แพงนะชุดนี้แพงอย่าทำแตก นี่ก็จะมีตัวกรวยนะครับ ตรงนี้ที่ปัญหาผมบอกทุกคนเลยก็คือว่า ตรงนี้มันหมุนออกได้นะครับ แล้วก็ที่มันเจอปัญหาบ่อยๆคือมัน leak เนี่ย เป็นเพราะว่ามันไม่มีตัว O-ring ตัวสีดำดังนั้นเวลาใส่ นะครับนักศึกษาต้อง เวลาใส่แล้วก็นักศึกษาต้องรัดให้ดีนะครับ มันจะมี 3 ส่วนนี้ แล้วก็หมุนให้แน่น ตรงนี้ก็จะมีรูที่ทำให้สารมันออกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปิดคือ 90 องศา แต่ถ้า 180 แบบนี้คือสารไหลลงนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเทสารลงไป 30 ml ก็คือ benzoic acid นะครับ ละลายในโทลูอีนแบบนี้ ครับขั้นตอนต่อมานะครับ เติมสารละลาย 10% โซเดียมไฮดรอกไซด์ทั้งหมด 20 ml นะครับ ลงไปใน separatory funnel เมื่อกี้นั่นเอง กลิ่นค่อนข้างแรง ประมาณ 20 ml อาจจะเกินด้วยนะเนี่ย อันนี้ประมาณได้ 20 ml นะครับ ก็เทลงไป นะครับ ทีตอนแรกเลยจะเห็นว่าสารละลายมันแยกชั้น นะครับสารละลายมันแยกชั้นนะครับแบบนี้ โอเค เราทำการสกัดครับ เราทำการสกัดนะเรายังไม่รู้ว่าชั้นไหนเป็นชั้นไหนเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการก็คือว่า นะครับตรงนี้ปิดให้แน่นเอามือปิดประคองไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอียงนิดนึงจากนั้น เวลาเราเขย่าให้เราพอเขย่าเสร็จแล้วเราหมุนให้มันขนานข้างให้แก๊สมันออกไปเนาะ วิธีการก็คือเขย่า แบบนี้ อันนี้แบบธรรมดา เขย่าแรงๆทีนี้มันจะมีแรงดันเราต้องค่อยๆเปิด นะครับค่อยๆให้แก๊สมันไหลออกไปแบบนี้ นะ มัน3รอบนะครับ ชื่อมันบอกคือเทคนิคนี้เรียกว่า liquid liquid extraction เป็นการสกัดสารโดยใช้ตัวทำละลายนะครับ ตามหลักการ like dissolve like ดังนั้นก็คือว่า ถ้าเราต้องการอยากได้สารอะไรเราก็ใช้สารตัวทำละลายชนิดนั้นในการสกัด แบบนี้ อันนี้แบบธรรมดา แบบอะไรนะถ้าถามผมเขาเรียกว่า แบบมีกลยุทธ์ <laughs> แบบมีวิธีการก็จะหมุนเป็นเลข8หมุนเป็นเลข8สังเกตนะครับปลายนี้ต้องไปออกไปหาเพื่อนไม่ใช่นะหนีออกจากเพื่อนนะเดี๋ยวจะโดนเพื่อนนะครับ เป็นเลข8แบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับจริงๆธรรมดาก็ได้นะเดี๋ยวมันจะแพงนะมันจะแตกไม่ใช่หรอกมันแพง Separatory funnel มันแพงนะครับโอเคเรียบร้อย ครับ เสร็จแล้วให้เอาฝาตัวนี้ออกนิดนึงเพื่อให้สารมันเกิดการแยก ครับ กินแรงมาก เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ใส่สารนะครับ เพิ่นว่าในการทดลองของอาจารย์เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ให้เขียนตารางด้วยบันทึกผลว่าต้องชั่งได้สารเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยว อาจารย์ไปชั่งสารกันนะอาจารย์พอดีว่าในบันทึกผลการทดลองเนี่ยเราให้บันทึกว่ามีน้ำหนัก ของสารที่เราสกัดได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปชั่งตัวนี้ก่อนเดี๋ยวกลับมา รอแป๊บนึงยืนนี่แหละ ต้องหาที่นั่งไม่เจอ โอเคชั่งสารได้แล้ว กลับมาแล้ว นะชั่งสารเสร็จแล้วก็ เราจะทำหน้าที่ในการปล่อยสารละลายออกครับประเด็นคือเราจะเก็บสารอะไร ส่วนบนหรือส่วนล่าง นะครับ เราอยากได้เบนโซอิก เนาะเราอยากได้เบนโซอิกเบนโซอิกเนี่ย มันอยู่ในโทลูอีนแต่ว่าเบนโซอิก จะสกัดได้เมื่อเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ดังนั้นเบนโซอิกจะละลายอยู่ในสารละลายที่เป็นเฟสที่เป็นน้ำคำถามคือมันอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง เห็นไหมครับ มันหล่นลงไปข้างล่างเลยแสดงว่าข้างบนเนี่ยจะต้องเป็นสารละลายที่ไม่มีขั้ว ข้างล่างจะเป็นสารละลายที่มีขั้ว คำว่ามีขั้วก็คือสารละลายที่เป็นน้ำทดลองง่ายๆลองหยดสารที่เป็นน้ำลงไปถ้ามันเป็นน้ำลงไปปุ๊บมันจะต้องละลายอยู่ในตัวที่มันเป็นน้ำเหมือนกันเห็นไหมครับ มันหล่นลงไปข้างล่างแปลว่าอะไรแปลว่าข้างล่างเป็นน้ำข้างบนไม่ละลายข้างบนก็จะต้องเป็นโทลูอีนนั่นเอง ปล่อยสารลงไปครับ ค่อนข้างจะวิธีการต้องระวังนะ เอามือนะครับประคองไว้แล้วก็ค่อยๆปล่อยสารลงไปแบบนี้ โอเคนะครับสังเกตว่า อาจารย์ได้สารเกือบหมดนะครับสารก็ยังตกลงมาบ้างบางส่วนทีนี้นะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ในส่วนตัวนี้มันอาจจะยังมี benzoic acid ละลายอยู่แล้วก็ทำการสกัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สกัดอีกครั้งหนึ่งก็คือเราเติม 10% โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปอีก 20 ml ก็คือสกัดครั้งที่ 2 ประมาณ 20 ml นะครับ จากนั้นเติมลงไป นะครับ มีใครสังเกตไหมว่าเติมลงไปครั้งแรกมันดูขุ่นๆครั้งที่2มันขุ่นน้อยลงนะครับปิดฝา ทำการเขย่า มีจะมีแรงดันที่ฝายตรงปลายเนี่ยมันจะผลักสารนี้ขึ้นมาด้วยต้องระวังนะครับ ประมาณ3ครั้งเรียบร้อย ครับ โอเค เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับให้มันเริ่มทำการแยกก็จะเห็นว่า ตัวของ โทลูอีนซึ่งเป็นสารละลายที่ไม่มีขั้วจะอยู่ข้างบน ส่วนตัวที่เป็นน้ำซึ่งประกอบไปด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วก็มี benzoic acid อยู่ข้างล่างด้วยมันก็จะอยู่ตรงชั้นข้างล่างตรงนี้นะครับ หลังจากเราปล่อยสักพักหนึ่งเราจะเห็นว่ามันมีชั้นแยกข้างบนกับข้างล่างชัดเจนนะครับเราก็เก็บตัวข้างล่างออกมานะครับ การทดลองนี้เป็นการทดลองอาจารย์ให้ดูเทคนิคการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องแก้วมากกว่าไม่ได้เน้นในเรื่องของการที่จะ หาว่ามันมีสารเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปทำในแลบต่อไปนะครับ ตรงนี้เราค่อยๆปล่อยลงไปนะครับ จะสังเกตถ้ามีใครสังเกตให้ดีก็จะเห็นว่าตรงรอยต่อเนี่ย มันยังแยกได้ไม่ดีซึ่งด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราอยากได้สารปริมาณเยอะมากขึ้นเราต้องทำการสกัดอีกครั้งหนึ่งก็คือเติม 10% โซเดียมไฮดรอกไซด์สกัดอีกรอบนะครับแต่ในที่นี้เราสกัด2ครั้งก็พอเพราะดูเทคนิคในการทำเนาะสำหรับวันนี้กิจกรรมแลบวันนี้ โอเคครับเรียบร้อย ฉันก็ได้สารละลายที่อาจารย์ต้องการแล้วนะครับซึ่งสารละลายตัวนี้เราก็จะ มีกลิ่นของโทลูอีนบ้างนิดนึงนะ ก็ค่อนข้างกลิ่นที่แรงเหมือนกันเนาะ โอเคนะครับอันนี้ก็ได้สารละลายของเราแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปชั่งไว้เพื่อเป็นน้ำหนักนะครับ ลืมไป ถ้าตอนแรกนะครับเราเอามา 30 ml